สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกแบบ เปิดหน้านะครับแต่แบบมีชิลเป็นแนวเขาเรียกทรงเจ็ตนะครับหน้ารูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมวกแบรนด์ SMK นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาบ้านเราใหม่ๆนี่แหละครับก็จะเป็น คุณภาพแบบ ของยุโรปนะครับตัวนี้จะผลิตที่ประเทศอินเดียนะครับก็ผลิตที่ต่างประเทศนะครับตัวนี้เป็นรุ่นCOOPER ครับ SMK รุ่น COOPER เจ้าตัวนี้เป็นหมวกทรงเจ็ตนะครับทรงเจ็ตก็คือหมวกเปิดหน้า มีชิลยกขึ้นลงได้นะครับ แล้วเจ้าตัว COOPER เนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์ดำอยู่ข้างในเราก็สะดวกใช้งานนะครับเดี๋ยวนี้ก็บางทีช่วยกันแดดกันฝุ่นกันลมได้อะไรอย่างเงี้ยครับเลนส์ดำก็กันแดดเวลาเราเดินทางหรือใช้งานในเวลากลางวันอะไรพวกนี้นะครับ เจ้าตัว COOPER นะครับตัววัสดุเปลือกหมวกเนี่ยก็จะเป็นเทอร์โมพลาสติกที่ทนรับแรงได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูภายในกันนะครับภายในของเขาเนี่ยนวมก็จะเป็นพวกนวมเนี่ยฟองน้ำนุ่มและเป็นแบบบุคล้ายๆเป็นแบบบุผ้ากำมะหยี่อะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่รู้สึกอึดอัดอะไรพวกนี้ตัวล็อกก็จะเป็นตัวคลิปล็อกนะครับก็ ดึงออกเข้าออกได้เลยนะครับผมแล้วก็ อย่างนวมภายในเนี่ยสามารถถอดซักล้างได้นะครับผมถอดซักล้างได้แล้วก็อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างเจ้าตัว COOPER ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเป็นมาตรฐานนะครับเป็นของยุโรปนะครับ มีมอก.มีอะไรพวกนี้นะครับก็มั่นใจในคุณภาพแล้วก็มาตรฐานได้นะครับผมอย่างตัวนี้ก็จะเป็น COOPER เจ้าตัวนี้จะมีสีเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้เป็นดำเงาเป็น gloss black นะครับเป็นขาวเงาแล้วก็เป็นดำด้าน matte black นะครับก็เลือกใช้งานได้ก็ไซส์ก็ทั่วไปครับ S M L XL อะไรประมาณนี้นะครับอย่างภายนอกเนี่ยก็เป็นชิลเขากัน UV อะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับผมก็จะเน้นว่าเวลาเรา เปิด เลนส์ดำนะครับขึ้นลงแล้วก็โยกตรงนี้นะครับก็เป็นหมวกง่ายๆนะครับไว้ใช้งานแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีระดับมาตรฐานยุโรปกันเลยนะครับผมยังไงสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับทาง CHANG MOTO ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์แล้วก็ CHANG MOTO Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับฝากแนะนำติดตามกันเยอะๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ